คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้หัวโบราณน้องรุ่นของคุณและคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีคุย
คุณเฟิร์ส ดีครับที่พี่บอกเทคนิคพ่วงตู้แอมราคา ถูกดีกว่าตู้แพงหน่อย ราคาถูกดีกว่าตู้แพง อ๋อดีครับพี่บอกเทคนิค พ่วง ตู้แอมราคาถูกดีกว่าตู้แพงนะครับ เอาหลักการง่ายๆก่อนสมมุติว่า อย่างกีตาร์เนี่ย ผมดีดแค่นี้ผมดีดแค่นี้ กับผมดีด เนี่ยอันไหนมันฟังดูมันฟังดูต่างนะคือดีดถ้าดีดเส้นเดียวเนี่ย ต่อให้เสียงสายหนึ่งเนี่ยมันเพราะยังไงก็แล้วแต่ มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยนึกออกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราดีดสามดีดสักผมดีดสักสามเส้น เห็นนะมันจะมีช่วงที่ผมดีดโดนสายหนึ่งมากกว่าบางช่วงที่ผมดีดโดนสายสองมากกว่าบางช่วงที่ผมดีดโดนสายสามมากกว่า ฉะนั้นอารมณ์มันจะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆกว่า หมายถึงว่า คือถ้าเราจะบอกว่าใช้คำว่าดี ดีก่อนนะดีหรือไม่ดี ฉะนั้นการมีพ่วงหลายตู้เนี่ย มันทำให้ เล่นได้กว้างกว่าหมายถึงกว้างหมายถึงว่าเลนส์ในการเล่นได้กว้างกว่า เสียง มีโอกาส ที่จะดิ้นได้มากกว่า สมมุติผมพ่วงตู้มา ผมดีดสายหนึ่งเส้นเดียว เวลาพ่วงตู้เนี่ย มันจะไปบางทีมันจะไปลั่นตู้นั้นบางดังหน่อยบางทีไปลั่นตู้นั้นดังหน่อยวันนี้ตู้ลั่นตู้นี้ดังหน่อย แล้วมันจะเปลี่ยนเฉดไปเรื่อยๆ อันนี้คือนั่นคือการพ่วงตู้มันจะเป็นแบบนั้นหรือ เราพ่วงแบบคือการพ่วงตู้มีหลายแบบนะคือมันก็ต้องอธิบายแต่ทีนี้พูดผมไม่อยากจะพูดให้มันง่ายๆแล้วก็เข้าใจง่ายๆ อ่ะ สมมุติว่าเวลาเราเล่นสังเกตไหมอ่ะกีตาร์ทรงแบบนี้ กีตาร์ทรงแบบนี้เวลาเล่นดีดเราดีดสาย6เห็นนะคือสาย6เนี่ยมันเสียงโลก็จริงแต่ว่า มันไม่ลึกเท่าตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่มันก็จะหนาเสียงมันจะใหญ่กังวานกว่าถูกป่ะ แต่ถ้าเราพ่วงตู้ก็เหมือนกัน ถ้าเรามีตู้ที่ให้ย่านเสียงของสายหนึ่งชัดๆเนี่ย หนึ่งตู้ แล้วก็มีตู้สำหรับย่านสายหนึ่งใหญ่ๆหนึ่งตู้ เวลาเล่นเนี่ยเวลาดีดสายหนึ่งเนี่ย มันก็จะชัดเพราะว่ามันจะดิ้นที่ตู้ที่สายเล็ก ที่มันออกย่านสายเล็กดีกว่าก็คือดอกลำโพงที่เล็กกว่าอะไรประมาณอย่างนั้น แล้วพอเราดีดสายหก มันก็จะลึกด้วย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่า กีตาร์ตัวนี้ สายหกมันก็ยังมีความชัดอยู่ เห็นนะมันจะมีความจัดจัดจัดมันไม่ได้ลึกเหมือนกีตาร์ตัวใหญ่ ผมอธิบายคร่าวๆนะคือผมขี้เกียจไม่ต้องไปหยิบกีตาร์ตัวใหญ่มาดีดให้ดูแล้วกัน คือมันเป็นแบบนี้ให้เข้าใจตรงกันว่าเป็นแบบนี้แล้วกัน ฉะนั้นพอเราซ้อนปุ๊บเราจะได้2เลนเลยนะ เวลาเราดีดสาย6หรือเล่นเสียงต่ำ เสียงมันจะ เหวี่ยงอย่างนี้ ถ้าพูดถึงสมมุติว่าถ้าผมร้องเสียงที่มันต่ำหน่อยสมมติว่าผมร้องเพลง เอาลองตึ้ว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 ถ้าผมทำคอแค่นี้ ทำคอตรงเนี่ยตรงกับไมค์เนี่ยแค่นี้ เห็นนะเสียงมันจะไม่ค่อยต่างกันมาก เห็นนะ คือเสียงหมายถึงว่าโทนเสียงแต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยน position คอ เตึ้งเตึ้งตึ้งตึ้งเออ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  เอาใหม่นะถ้าทำคอมนะ เห็นนะมันจะคล้ายๆกันแต่เกิด เห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่า ลำตัวผมมีการเปลี่ยนคอผมมีการขยับ ก็คือหมายถึงว่าองศาของลมที่ออกเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนท่านั้นตู้ก็เหมือนกันตัว cabinet size cabinet ที่ต่างกัน มีแผ่นแปะหลังที่ต่างกันหลังปิด หลังเปิด มันก็จะให้อารมณ์ของย่านแต่ละย่านที่ต่างกัน ทีนี้พอมันพ่วงกันปุ๊บ มันก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงมาบางทีออกด้านนู้นมากกว่าบางทีออกตู้นี้มากกว่าบางทีออกตู้นี้มากกว่า ย่านเสียงมันจะไม่ได้ออกแบบเดียวกันนะแต่ละตู้มันมีย่านไม่เหมือนกันอันนี้คือ เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ซึ่งทุกคนน่าจะเข้าใจ Fender ก็เป็นอีกแบบ Marshall ก็เป็นอีกแบบแต่ถ้าพูดถึงยี่ห้อถูกไหมแต่รุ่น Fender รุ่นนี้ก็เป็นอีกแบบ Fender รุ่นนี้ก็เป็นอีกแบบเพราะว่านี่คือปัจจัย ฉะนั้น คำถามที่ว่า ถูก แบบพ่วงแอมถูกดีกว่าแพงก็คือแพงยังไงดีคือต่อให้แม่งแพงให้แม่งเสียงดียังไงให้แม่งแบบโอ้โห original หลอดเทพเจ้าดอกแพง two lock three lock four lock อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันมีแค่อันเดียวอ่ะมันก็ได้แค่เสียงนั้นอย่างเดียวต่อให้มันดีให้ตายมันก็ได้แค่เสียงเดียว มันไม่มีทาง ดิ้นไปทางเสียงอื่นได้ ลักษณะนี้มันแบบนี้ฉะนั้นถ้าเราเอาแอมถูก มาพ่วงมันดีกว่าแอมแพงตัวเดียวอยู่แล้ว นึกออกปะแต่ถ้าเกิดคุณมีตังค์มากๆแล้วสถานที่คุณแบบได้หมดคือจะใหญ่คือ สถานที่เล่นกีตาร์คุณเป็นฮอลเลยเงี้ยหรือจะยังไงก็ได้อะ ไม่มีปัญหาเรื่องเสียงคือคุณจะเอาตู้ใหญ่ยังไงได้หรือแพงแค่ไหนก็ได้เนี่ย แน่นอนถ้าเอาตู้แพงมารวมกันก็ดีกว่าอยู่แล้ว <laughs> นึกออกปะแต่แค่ว่าในพูดถึงความเป็นจริงของเราทุกคนเนี่ย budget เรามีก้อนหนึ่ง สมมุติว่าเรามี budget อยู่ 30,000 จะซื้อตู้แอมตู้เดียวเลย 30,000 กับแยกซื้อ3ตู้ตู้ละ 10,000 แยก3ตู้เสียงดีกว่าอยู่แล้ว ลักษณะเนี้ยแต่ถ้าเกิดคุณมี 100,000 คุณซื้อตู้ละ 30,000 3ตู้ก็ได้ มันก็จะดีกว่า ซื้อ ไอ้ตู้ละ 10,000 ตู้เดียวอยู่แล้วเอ้ยก็คือตู้ละ 30,000 3ตู้ดีกว่าคุณซื้อตู้ละ 10,000 3ตู้ อันนี้คือแบบจริงๆมันก็ไม่ใช่แบบนี้นะคือผมไม่อยากจะพูดถึงราคาคือแต่ว่าพยายามจะให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆทุกครั้งนะเหมือนที่แบบเรื่องแบรนด์กีตาร์คือไม่เกี่ยวคือมันอยู่ที่สเปค ใช่ไหมมันอยู่ที่สเปคว่าคุณต้องการอะไรคือ เราต้องทำความเข้าใจเว้ยคือโอเคคือ การซื้อของแพงเนี่ยมันดีอย่างมันดีต่อใจเว้ย มันดีต่อใจว่าเอ้ยของแพงย่อมดีเราซื้อแล้วรู้สึกปลอดภัย โอเคใช่แต่ว่า คุณเอาความปลอดภัยในจิตใจอย่างเดียว หรือคุณต้องการเสียงอะ ถ้าคุณซื้อความปลอดภัยในจิตใจเนี่ย เสียงมันคือเรื่องรองถูกป่ะอันนั้นคือคุณให้ค่าเสียงเรื่องรอง แต่ถ้าคุณให้ค่าเสียงเรื่องหลักเนี่ย ความปลอดภัยในจิตใจคุณมันก็จะต้องรองลงมาเหมือนกันกีตาร์โมเหมือนกัน กีตาร์ทุกตัวคุณจะซื้อมากี่แสนกี่ล้านแม่งต้องจูนซื้อ original มายังไงคุณต้องจูน นึกออกปะไอ้คำว่าจูนหรือว่าโมนั่นแหละใกล้ๆกันปรับแต่งเนี่ยคุณต้องปรับแต่ง อ้าวปรับแต่งแล้วราคาเสีย เนี่ยนะคือมันต้องปรับแต่งฉะนั้น มันอยู่ที่ว่าค่าทางใจของคุณเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดให้คุณอีก คุณไปปรับแต่งมันมากไม่เดิมราคาลง เพราะว่าถ้าคุณซื้อของแพงปุ๊บทุกคนแน่นอนคนที่ซื้อของแบรนด์ซื้อของแพงเนี่ยหรือซื้อของที่คนเขาเล่นกันเนี่ย คุณกะว่าเฮ้ย วันหนึ่งคุณจะขายมันได้ ใช่มัน support ตรงนั้นคุณได้เว้ยแต่ คุณเบี่ยงไปทางฝั่งนี้แล้วฝั่งเรื่องเสียงมัน ก็จะต้อง ลดลงมาคุณจะได้ทุกอย่างเวลาเดียวกันไม่ได้คุณจะได้ของแพงและการปรับจูน คือไม่ใช่อย่างนี้คือคุณจะซื้อกีตาร์มากีตาร์แพงมาแล้วคุณจะหวงว่าคุณไปปรับจูนแล้วราคาลง คืออะไรที่มันสำเร็จรูปแบบว่าจับปูนปรับจูนให้คุณพร้อม แล้วเดิมๆมันไม่มี มันต้องปรับจูนทั้งนั้นเลยใช่ลักษณะเป็นแบบนี้
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วยโดเนทตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็น ทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ